พอเกิดเพลิงไหม้ลุกลามเอาไม่อยู่ขยายวงกว้างกินพื้นที่กว่าสิบไร่เลยทีเดียวค่ะดูภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอนพร้อมกันนะคะ
แต่ตัวกันเกินไปแล้วแบบนี้จุดไฟห่างบ้านคนไม่กี่เมตรเอง ดูมาบอกป่านนี้เอาอยู่ที่ไหนเนี่ยณตอนนี้ก็ยังเผาอยู่ ทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกเขาบอกไม่ไม่เป็นไรเขาเอาอยู่ เอาอยู่คุณเอามลพิษอยู่ไหมคะแบบเนี้ย ทำให้เกิด ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีความร้อนมากขึ้น เนี่ยพวกคุณทำได้ไงทำแบบเนี้ย เห็นแก่ตัวมากไปไหม
นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปจากชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะคะก็นำมาร้องเรียนกับทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี บอกว่าความจริงเนี่ยเตือนเจ้าของไร่อ้อยแล้วนะว่าอย่าจุดไฟเผาแบบนี้ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังจนกระทั่งเกิดเพลิงไหม้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปจนเกือบจะไปไหม้บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ถึงห้าสิบเมตรค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองแวงหมู่เก้าตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้กระทั่งผ่านไปนานหลายชั่วโมงก็ยังไม่สามารถดับเพลิงที่ลุกไหม้ได้เจ้าของไร่อ้อยเองเนี่ยเขาก็มาบอกกับชาวบ้านบอกว่าเอาอยู่เอาอยู่แต่สุดท้ายนะก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะไม่สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมเลยรวมถึงคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนสุดท้ายชาวบ้านก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะมาช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยดับเพลิงที่ลุกไหม้จนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะคะในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสำหรับพื้นที่ตำบลโอโลที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหนึ่งในหกตำบลของอำเภอภูเขียวที่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็มีการปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลมากที่สุดซึ่งที่ผ่านมาพบว่าเจ้าของไร่อ้อยเนี่ยเขาก็จุดไฟเผาไร่อ้อยของตัวเองที่ปลูกไว้บ่อยครั้งจนเกิดเพลิงไหม้โหมลุกลาม ก็คือบางทีก็ไหม้เป็นสิบไร่บางทีก็ไหม้เป็นร้อยไร่เลยรวมถึงในตำบลใกล้เคียงด้วยถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะแต่ยังมีคนฝ่าฝืนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันอยู่แล้วก็เกิดฝุ่นควันเกิดขี้เถ้าจากการเผาไร่อ้อยเนี่ยปลิวไปตกใส่บ้านเรือนประชาชน
ไฟไหม้ป่าอ้อย เข้า บ้านหนองแวง
ครับ
แล้วก็แน่นอนเรื่องของมลพิษทางอากาศ
น่าจะเป็น ตำบลบ้านเพชร
อา
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะมันก็พุ่ง
โอ้โฮไม่สน
คอนสูงนะครับ
สูง
นั่นน่ะสิ แล้วก็ยิ่งเป็นพื้นที่ที่มีการ
อืม
อ่า ปลูกอ้อยเยอะ อะ ส่งโรงงานน้ำตาล น้ำตาล แต่ว่าเขาก็มีมาตรการอยู่นะ จูงใจอยู่นะ บอกว่าถ้าเป็นอ้อยที่ตัดสดอะ
ค่ะ
เขาก็จะให้ราคาดีนะ แล้วก็มีการรณรงค์อยู่ไม่ใช่ไง
อืม
บอกว่าไม่อยากจะให้เผาอ้อยก่อน แต่ว่า เอ่อ เคยคุยกับเกษตรกรหลายคนก็บอกที่ต้องเผาก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้ตัดง่ายไง
อืม
เผาก่อนในส่วนของอ้อยเวลาไปตัดมันคันนะครับ
ไฟไหม้ป่าอ้อย
ใช
ตัดยากถ้าเป็นอ้อยสดอะ
่
ถ้าเผามันก็ตัดง่าย
อืม ใช่
อะไรแบบนี้ แต่ว่า
เข้า
โอ้ เป็นผลกระทบแบบนี้ทุกปีเลยอะ
บ้านหนองแวง
อืมนะคะก็ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมาด้วยว่าเดือดร้อนกันจริงๆนะ
น่าจะเป็น
ครับ
ค่ะอ่ะ ไปต่อกันที่เหตุไฟป่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ คุณผู้ชมเกิดขึ้นตอนกลางคืน บอกเลยว่า